สวัสดีครับผม MR.DRIVER Channel ใน YouTube นะครับ ตอนนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่อำเภอรอง จังหวัดแพร่นะครับผม แล้วก็จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ วัดพระธาตุดอยน้อยนะครับ ที่อำเภอลองนะครับผม ผมเองก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ พอดีขับรถผ่านมาเห็น วัดตั้งอยู่บน ยอดดอยสูงนะครับ ก็เลยอยากจะขึ้นมา ว่าข้างบนนี้จะสามารถที่จะมองเห็น วิวของอำเภอลองได้ไหมนะครับผม นี่ครับ กดติดตามช่อง MR.DRIVER นะครับ MRDRIVER เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม นี่ครับผมกำลังจะพาเพื่อนๆขึ้นไปด้านบนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ จะขึ้นไปพร้อมกันนะครับครับ ขึ้นไปทางนี้นะครับบันไดสักประมาณสัก 50-60 ขั้นได้ครับ ไปครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินทางมา จนจะถึงด้านบนแล้วนะครับ นี่ครับ ด้านบนเป็นแบบนี้นะครับผม มี องค์พระธาตุนะครับ มีองค์พระธาตุอยู่ นะครับผม นี่ครับอาจจะมืดนิดหน่อยเพราะว่ามันย้อนแสงครับ เขียนว่าคำไหว้พระธาตุดอยน้อยนะครับผม ตั้งนะโมสามจบนะครับ วัดพระธาตุดอยน้อยนี่จะตั้งอยู่บนยอดดอยสูงเลยนะครับของอำเภอลองนะครับผม อยู่ในเขตของ ตำบลบ้านปิน อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ เราขึ้นไปด้านบน นะครับผม อันนี้ก็คือ ตัวองค์พระธาตุดอยน้อยนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบนะครับ เห็นวิวเมืองลองนะครับ ของจังหวัดแพร่ได้อย่าง ชัดเจนเลยครับ นี่ครับ ตรงโน้นคืออำเภอลองนะครับผม สันเขาลูกนั้นก็คือแบ่งระหว่างจังหวัดแพร่กับจังหวัดลำปางนะครับ นี่คือตำบลบ้านปิน ไปอีกหน่อยก็จะเข้าตัว อำเภอลองนะครับผม นี่ครับ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับ นี่ ตัวตำบลบ้านปินนะครับ ของอำเภอลอง แล้วก็ไปโน่นอีกหน่อยก็จะเป็นตัวอำเภอลองนะครับผม สันเขาแบ่งระหว่างจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดลำปางครับ แต่เห็นป้ายบอกว่าทางฝั่งทางนี้นะฮะจะมีเป็นพระนาคปกนะครับ ตอนผมขับรถมาจากอำเภอลองเนี่ยผมเห็นอยู่บนดอยนะครับ เห็นองค์พระธาตุนะครับ องค์นี้แล้วก็จะเห็นเป็น พระพุทธรูปองค์สีขาวนาคปกนะครับ จะอยู่ บนดอยอีกลูกหนึ่งตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะไปดูนะครับว่ารถจะไปได้ไหมนะครับผม ตอนนี้เราก็ลงก่อนครับ นี่นะครับ ป้ายเขียนบอกว่า พระพุทธปิ่นทองนาคราช พระนาคปกนะครับ ไปทางนี้นะครับผมไปทางนี้ ทางนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นลุงคนหนึ่งว่าจะถามแกว่า รถสามารถที่จะขึ้นไปได้ไหม แต่ตอนนี้ไม่เห็นแกแล้วครับ เอาครับ ยังไงก็มาแล้วเราขึ้นไปเลยครับผม อ๋อไปได้อยู่ครับไปได้อยู่ โอเคครับเรา ไปกันเลยครับผมไปได้อยู่ครับ รถขึ้นมาจอดได้จนถึงด้านบนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะลงไป ด้านนอกแล้วก็ไปดู ว่าจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็ไปสักการะนะครับ องค์พระนาคปกด้วยนะครับผมไปครับ อ๋อนี่ครับผม ตอนที่ผมวิ่งมานะครับจากถนนเส้นนั้น นะครับเส้นที่เราเห็นเมื่อกี้ผมจะเห็นองค์พระนาคปกแล้วก็องค์พระธาตุนะครับจะอยู่บนดอยคนละลูกนะครับผม นี่ครับ นี่ครับมายืนอยู่ตรงนี้ยิ่งเห็นเมืองรองได้อย่างชัดเจนเลยครับผม นี่ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระนาคปกนะครับ ครับ หลวงพ่อพุทธปิ่นทองนาคราชนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ตำบลบ้านปินชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ ตำบลบ้านปินนะครับ เลยไปสักประมาณสัก4 กิโลก็จะเป็นตัวอำเภอลองนะครับผม ไปอีกนิดนะครับก็จะไปเจอ ถนนสายแพร่ลำปางนะครับตรงไปก็จะไปอำเภอวังชิ้น แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะไปยังตัวจังหวัดลำปางนะครับผม นี่ครับ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่มีโอกาส มายังอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ ถ้ามาถึงอำเภอลองแล้วขับรถมาสักนิดหนึ่งครับก็จะถึงตำบลบ้านปินนะครับผม เลยบ้านปินมาหน่อย เพื่อนๆก็จะเห็น องค์ หลวงพ่อพุทธปิ่นทองนาคราชจะอยู่บนดอยนะครับ แล้วก็ จะสามารถมองเห็นองค์พระธาตุดอยน้อยนะครับอยู่คู่กันได้นะครับผม เลี้ยวซ้ายขึ้นมาครับประมาณ1 กิโล ถนนก็ไม่ใช่จะชันมากมายนะครับ รถเก๋งรถกระบะธรรมดาธรรมดาขึ้นมาได้สบายนะครับผม ทางไม่ชันนะครับ เชิญชวนครับผม แล้วก็ MR.DRIVER ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆไปด้วยบรรยากาศ วิวอำเภอลองจังหวัดแพร่ครับผม นี่ครับ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม